ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมาตามงานขยายถนนสี่เลน ช่วงใต้สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากท่าโลเนี่ยนะครับท่านผู้ชม หลังจากบ่าวสมบัติก็ห่างหายไปนาน ไม่ได้รายงานงานในตอนช่วงนี้นะครับ งานขยายถนนสี่เลน บ่าวสมบัติก็ไม่ได้รายงานนานแล้ว ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ หลังจากโน้นมาถึงวันนี้ก็นานแล้วนะครับ ที่บ่าวสมบัติตามงานขยายถนนสี่เลน ช่วงที่ยังเหลืออยู่นะครับ ประมาณสัก 1,000 กว่าเมตรเองนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ อันนี้เขาก็ทำไปเรื่อยๆ ของเขาอะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็มีบางช่วงที่หยุดมั่งนะครับ เนื่องจากว่าได้ข่าวว่างานตรงนี้ช่วงถนนที่เป็นใต้สะพานเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาว่าแบบแปลนนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับ ว่าแปลนที่แล้วเขาบอกว่าไม่คลุมถึงสะพานเลย สะพานที่จะไปครับ ไปดอนยมโน้นนะครับท่านผู้ชม ไปไม่ถึง ทีนี้อ้าว แล้วมันเป็นไปได้ยังไง คนเขียนแผนเขียนยังไงนะครับ เขาก็เลยเขียน ผมบอกว่าไปปรับแผนใหม่ ปรับแปลนใหม่นะครับ เพิ่งคงจะได้มาใหม่แล้วนะครับ เขาก็เลยเริ่มทำงานกันต่อแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ที่เห็นรถแมคโครสีส้มกำลังทำอยู่ ขยายไกลแล้วครับ ช่วงนี้มาได้ไกลมากๆ เลยนะครับ ใกล้จะถึงหน้าวัดแล้วนะครับ อีกวันสองวันก็จะถึงหน้าวัดนะครับท่านผู้ชม ทางด้านทิศเหนือนะ ทางด้านทิศเหนือนะครับ ทางด้านทิศเหนือของถนนนะครับ ฝั่งที่ติดกับลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม ก็หยุดๆ ทำๆ บ่าวสมบัติก็เลยไม่ได้รายงานให้ท่านผู้ชม ทีนี้คงจะทำแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม คงทำแล้ว เพราะว่าช่วงที่ทำมาก็ไกลแล้วนะครับ จากช่วงใต้สะพานมาใกล้จะถึงหน้าวัดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เขาก็กำลังบุกเบิกกันไปนะครับ แต่บ่าวสมบัติก็ยังสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เนี่ยตรงที่ถนนที่ข้างถนนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องสังเกตดูให้ดีนะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับท่านผู้ชม ต้นไม้ใหญ่ๆ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โค่นนะ บ่าวสมบัติก็ไม่ได้ถามไอ้คนที่ถือแบบแปลนนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าแปลนใหม่นี้เขาจะทำยังไง หรือว่าเขาจะยังคงต้นไม้สองข้างถนนนี้ไว้นะครับ พอทำเสร็จก็จะเอาเป็นเกาะกลางถนนเสียเลยนะครับ โอ้ ถ้าทำแบบนั้นก็ดีมากๆ เลยนะครับ ไม่ต้องไปโค่นนะครับ ไม่ต้องไปโค่นเลยต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆสูงๆยาวๆโอ้เสียดายนะครับท่านผู้ชม น่าจะทำเป็นเกาะกลางถนนไหมนะครับ ถ้าเขารื้อเขาคงรื้อแล้วล่ะนะครับหรือยังไงบ่าวสมบัติก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ในใจบ่าวสมบัติน่าตามแบบแปลนใหม่น่าจะ เอาต้นไม้สองข้างถนนนี้คงไว้นะครับแล้วก็ทำเป็นเกาะกลางถนน เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนั่งเล่นของคน เวลามา เที่ยวสะพานก็น่าจะดีกว่าที่จะไปโค่นนะครับท่านผู้ชม หรือยังไงก็ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าเขาจะโค่นหรือไม่โค่นยังไงนะครับต้นไม้สองข้างถนนนี้นะครับถ้ามีโอกาสพบคนที่ถือแบบแปลน จริงๆแล้วบ่าวสมบัติจะได้ถามถ่ายบ้างว่า จริงๆแล้วโครงการนี้เขาจะโค่นหรือไม่โค่นนะครับต้นไม้สองข้างถนนนะครับ ถ้ามีโอกาสบ่าวสมบัติจะได้ถามถ่ายแล้วก็จะมา รายงานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับโอ้ถ้าโค่นถ้าไม่โค่นนี่โอ้เป็นสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม ต้นไม้มีต้นใหญ่ๆสูงๆยาวๆเท่านั้นเลยกว่าจะได้ขนาดนี้โอ้ต้องใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ เป็นงานขยายถนนสี่เลนช่วงใต้สะพานครับท่านผู้ชมรถแมคโครสีเหลืองกำลังทำงานกันอยู่นะครับ ต้นหนึ่งเลยเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะมาพาท่านผู้ชมมาดูช่วงไกลๆนะครับที่เขาทำไปแล้วจะไกล ขนาดไหนนะครับบ่าวสมบัติก็ดูแล้วนะครับ จาก ใต้สะพานไปจุดที่เขาจะสร้าง สะพานไป จนสุดลูกหูลูกตาแล้วครับท่านผู้ชมโน้นที่มองเห็นนะครับใกล้ๆแล้วนะ อีกวันสองวันน่าจะถึงหน้าวัดนะครับฝั่งทางด้านทิศเหนือนะครับ ถึงหน้าวัดเมื่อไหร่วันสองวันนี้บ่าวสมบัติก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นกันนะครับ ไกลมากๆเลยนะครับไปไกลแล้วโน้นแมคโครสีเหลืองไกลๆโน้นมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม มันไกลมากๆเลยนะครับ ไกลมากๆเลยแมคโครทำงานอยู่ไกลโน้นไปไกลแล้วครับท่านผู้ชมทีนี้คงจะได้เรื่องแล้วล่ะนะครับ ท่านผู้ชมคงจะไม่หยุดแล้วก็ทำทำแล้วก็หยุดก็เลยบ่าวสมบัติก็เลยไม่ได้รายงานซะเลยทีนี้คงจะ รายงานตลอดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวสมบัติก็ยังข้องใจอยู่ต้นไม้ ถ้าไม่เอาออกก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทำเป็นสวนหย่อมนะครับท่านผู้ชมสวนเกาะกลางทำเป็นเกาะกลางถนนนะครับท่านผู้ชมก็มีต้นไม้ต้นอะไรอยู่บนถนนก็ทำไปโอ้ คงจะน่าดูน่าสวยคงจะน่าดูน่าชมแล้วก็สวยงามมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้นะถ้า ไม่อยากจะให้รื้อนะครับต้นไม้พวกนี้นะครับท่านผู้ชมมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นต้นไม้ต้นอะไรนะ มีเม็ด มีผลด้วยนะครับ ต้นหว้านะครับ เป็นต้นหว้า ต้นอะไร มีนก มีอะไรมากิน โอ้ สวยงามมากๆ ครับท่านผู้ชมครับ คงไว้นะ แล้วเขาจะรื้อไม่รื้อก็คอยติดตามกัน ก็ใกล้จะถึงหน้าวัดแล้วครับท่านผู้ชม ใกล้จะถึงหน้าวัดแล้ว ทางฝั่งทางด้านแม่น้ำนะ ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ใกล้จะถึงหน้าวัด ถึงหน้าวัด รื้อต้นไม้ต้นอะไรได้ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะเป็นทางฝั่งทางด้านวัดนะครับ ยาวไปจนถึงสะพานเลยนะครับ ก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นช่วงๆ นะครับ ระยะระยะนะครับ นี่ครับ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ นะครับท่านผู้ชม ต้นไม้ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ถ้าทำเป็นเกาะกลางถนนแล้วก็คงต้นไม้พวกนี้ไว้นะครับ โอ้ สวยงามมากๆ เลย แต่เขารื้อเขาก็รื้อเฉพาะ ที่เขารื้อเขาก็รื้อเฉพาะต้นเล็กๆ นะ ต้นใหญ่ไม่รื้อนะ นะครับ รื้อต้นใหญ่ รื้อต้นเล็กนะครับ อาจจะรื้อต้นใหญ่ต้นเล็กเมื่อไหร่ ยังไงจะเป็นยังไงก็คอยติดตามไปนะครับ แต่บ่าวสมบัติคาดการณ์ว่า ไม่น่าจะรื้อต้นไม้ใหญ่นะครับ ตรงนี้น่าจะทำเป็นเกาะกลางถนนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เราคาดการณ์เอาไว้เฉยๆ แต่เรื่องจริงแล้วมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ คอยติดตามนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะถึงหน้าวัดแล้วล่ะนะครับ วันสองวันก็คงจะถึง เที่ยวต่อไปก็จะรายงานว่าจะถึงหน้าวัด คงจะถึงแล้วล่ะ อีกคลิปต่อไปคงจะถึงหน้าวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการรื้อ ทำถนนสี่เลนใต้สะพานนะครับ ที่ยังเหลือๆ อยู่นะครับพี่น้อง โอ้ นู่นแมคโครกำลังทำงานรื้อกันใหญ่เลยครับท่านผู้ชม เนี่ยต้นไม้มีต้นใหญ่ๆ นะครับท่านผู้ชม คงไม่รื้อนะ คงรื้อเฉพาะต้นเล็กๆ นะครับ โอ้ รื้อแล้ว โค่นแล้วต้นเล็กนะครับ ต้นใหญ่คงไว้นะครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ